วิธีการหาเงินง่ายๆใน map Grow a Garden มา เดี๋ยวผมสอน วิธีที่1นะครับสำหรับคนที่มีต้น Candy Blossom นะครับ4ต้นขึ้นไป เป็นต้นที่ราคาแพงที่สุดในตอนนี้นะครับ แล้วใช้สิ่งที่เรียกว่า Master Sprinkler ซึ่งวิธีการหาของมันก็คือจะขายอยู่ในร้านเกียร์นะครับ ในราคาที่ 10 ล้าน พอเรามี Master Sprinkler แล้วสิ่งต่อไปที่เราควรมีก็คือ Godly Sprinkler กับ Advanced Sprinkler นะครับ ซึ่ง 2 อันนี้ครับไม่เกิน 200,000 คุณก็สามารถซื้อได้ทำไมของอันนี้ถึงจำเป็นนะหรอหนึ่งเลยนะครับ มันจะทำให้ผลไม้ของเราใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิม วิธีที่2นะครับก็คือวิธีที่รอ mutant แบบโหดๆมาเช่นช็อคแล้วก็เดี๋ยวติดช็อคสายฟ้านะครับ แล้วก็มีช็อกโกแลตแล้วก็มีติดน้ำแข็ง ซึ่งแต่ละอันจะคูณเงินไม่เท่ากันนะครับ วิธีหาเงินชิ้นที่ 3 วิธี basic มากเลยครับ คือการที่เราต้องปลูกสิ่งที่เก็บแล้วเก็บเลย เช่นเห็ดแครอท bamboo ปลูกพวกนี้เยอะๆนะครับ ปลูกไว้ในสวนที่เราคิดว่ามันโล่งที่สุด สิ่งที่เราควรทำอันต่อไปก็คือการรอครับ ยิ่ง mutant เยอะยิ่งทำให้เรารวย รวย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครคิดว่ามีประโยชน์หรือว่าอะไรก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย